อ่ากราบสวัสดีทุกท่านนะครับ <coughs> และนี่นะครับคือ เป็นบอสนะครับเป็นกิจกรรมในผมที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในเซิร์ฟผมนะครับเป็นประตูเมืองมารเนาะ อารมณ์ประมาณเกียวดำมืดนะครับ เป็นของที่แบบสุ่ม drop นะครับ สุ่ม drop แล้วเราสามารถเออมาเอาของได้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่า บอสเมืองมารเป็นยังไงนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับพวกบอสเมืองมารนะครับ เราสามารถเก็บ เอ่อประตูเมืองมารได้ต่อวันนะครับคือสามครั้งเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยดีกว่านะครับ มาดูซิเราจะได้อะไรนะครับ ฟึบหนึ่งประตูเก็บได้หนึ่งครั้งนะครับต่อหนึ่งคนเนาะ ว้าวของ drop เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย คือมันจะสุ่มเกิดนะครับมันไม่การันตีนะว่าถ้าตีตัวนี้ตายแล้วมันจะเกิดนะครับ เราต้องไปสุ่มอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะหน้าตาเมืองมารก็ประตูมารก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ คือสีมันกลืนไปกับพื้นเลยนะครับดูดิ คือปกติของอะไรพิเศษพวกนี้มันจะแบบโดดเด่นนะครับแต่นี่มันมันดูแปลกๆแปลกตาดีนะครับก็ก็แปลกตาไปอีกแบบนะครับ อ่ะมาดูของที่เราได้บ้างนะครับ มีอะไรจำๆหรือเปล่า โอ้โห ไม่มีนะคิดว่า คิดว่าคง คงได้จากการนี้แหละคงได้จากการตีบอสแหละนะครับ คือวันนี้ผมยังไม่ได้ตีนะรอตีตัวใหญ่นะครับ รอตีตัว ห้าพันเอ็ด นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ไปละ